สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ อะถะโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหัตตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนามยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภลวา ปุริโสสามิชิตังวาพาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสามิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุตปุระโตปตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกะมันตังอทังสุ เอกะมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะถะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรขันติปันทิตาติ อะถะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีลัง เชตวาปลิคัง อินทคีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันตีติ อะถะโขภควา ภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตา สานิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตา สานิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัมภันเตติโขเต ภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควา เอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวาสาลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธา วิปสันนมะนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวา วะเนกปิละวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปามะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสนัง อเปเกสตามัทขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทสุง อเปเกนันตะมัทขุง ทิสาสภาพุดาอหุง ตัญจสัพพังอภิญญายะ ววคิตวานาจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขา ภูมิมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตา ยักขานาณตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขานาณตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสรสาสหัสสา ยักขานาณตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานาณตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมภิโร ราชาคหิโก เวปุลสสะนิเวสนัง ภิญโญนัง สตะสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปัสสติ กุมภิโร ราชาคหิโก โสปาคะสมิติง วนัง ปุริมันจาทิสังราชา ทตารโถปสาสติ คันธพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปีตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขินันจาทิสังราชา วิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชา วิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตรัญจาทิสังราชา กุเวโรตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมาทิสัง ทตารโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทลัตมานาอทังสุ วะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิพุโตสห จันทโนกามะเสโทจะ กินุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพ นโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพโรสุริยาวชสา เอเตจันเยจราชาโน คันธภาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตชกา กัมพลสาตราอาคู ปายาคาสหยติภิ ยามุนาทตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามชปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตขีมมกาสิพุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปหยันตา นาคาสุปันนา สรณามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสตา ภาตโรวาสะวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กะละกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสห สตัญจภารีปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัทธมุปาคมุง สมโยธานิภทันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสสาสห เมตตากรุณากยิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อัสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะวลาหกา วสูนางวาสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชลามคิสิขาริวะ อริธกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเลยารุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสโน ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนัง สมนามหาสมนา มนุสามานุสุตมา คิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาโคหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหารคชา มิสกาจายะสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวสติ ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานตะวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยา ตุสิตา ยามา กัฏฐกา จะ ยะสัสสิโน สัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคู ปรนิมมิตา ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เยจันเย สทิสาสหะ ปวุฏฐชาติมะคิลัง โอคะตินนะมนาสวัง ทะเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปะระมะโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพัมมะโลกานัง มหาพัมมาภิติทติ อุปปโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสทะอิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธถะ ราเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิถะโกจินัง อิติตัฏฐมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตลมหัจจะ สะรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโธอัสยังวเส ตัญจสัพพังอภิญญายะ ววคิตวานาจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเต มาระเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตอาจอาตัปปะมะกะลุง สุตตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตราเคหิปะกะมุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสะ สัพพันตรายะนิวารณะสมัทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อทุตตรสตมังคลานุภาเวนะ ฉัพพรรณรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปรมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมักขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชรพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุ สัพพสังกัปปา ตุยหังสมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสปัปพตะวะนะภูมิคังคามหสมุทธาอารักขกา เทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหะนิวรณา ปริตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหะนิวรณา ปริตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปะคหะนิวรณา ปริตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตะมะตันทิตัง ตังเว ภเทกะระโตติ สันโต อจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า จักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมสกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ